สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูดวงรายวันกันนะคะ ของคนที่เกิดในแต่ละวันนะ ดวงรายวันนะคะ เรามาเริ่มที่คนวันจันทร์กันก่อนนะคะ ดวงรายวันประจำวันอาทิตย์ที่ 16 นะคะ ตุลาคม 2565 แรม 6 ค่ำเดือน 11 นะคะ วันนี้เป็นวันที่คนเกิดนักษัตรขาลไม่ถูกกับวอกนะ คนนักษัตรขาลนะ เชื่อเถอะ ถ้าคุณไปซื้อลอตเตอรี่กับคนที่เกิดปีวอกเนี่ยไม่สมพงษ์แน่ แต่ไม่มีใครรู้หรอก เอาเป็นว่าชอบเลขอะไรก็ซื้อเถอะนะคะอ่ะเรามาดูกันนะคะ คนวันจันทร์บรรยากาศในเรื่องของดวง การงานกันก่อน แหม วันนี้เป็นวันของการงานไม่ได้มีงานทำหรอกนะคะ แต่ว่าจะเหมาอย่างนั้นไม่ได้ เพราะคนวันอาทิตย์บางคนก็ทำงานเป็นพยาบาล บางคนก็เป็นทำงานแทบจะ7วันเลยนะคะ เอาเป็นว่าก็พยากรณ์แบบภาพรวมก็แล้วกันเนาะ คนวันจันทร์นะคะ ภาพรวมดวงรายวันวันนี้ในบรรยากาศการงานของวันอาทิตย์ที่ 16 วันหวยออกด้วยนะคะ สลากกินแบ่งรัฐบาล ก็ขอให้คุณโชคดีแล้วกันนะคะ คนวันจันทร์เนาะ ก็บอกได้เลยว่าวันนี้เป็นวันที่ คุณก็ซื้อลอตเตอรี่ได้ในช่วงเช้านะ แล้ว ก็ถาม ถ้าคุณอยากซื้อนะก็ยังมีเกณฑ์ได้อยู่ ส่วนเรื่องของการทำงานนะคะ บางคนที่ทำงานก็จะมีดวงเดินทางทำงานเกิดขึ้น แต่จะมีบรรยากาศของการเบื่อหน่ายการทำงานนะคะ รู้สึกว่าเบื่อเบื่อการทำงานที่แบบ เจ้านายสตริก วันนี้เจ้านายอยู่ดีๆก็แบบอาจจะแบบใช้งานคุณหรือสั่งงานคุณอะไรใหม่ๆเกิดขึ้น โดยที่คุณแบบว่าโอ้โหทำไมต้องเป็นฉันหรือว่าอาจจะเอางานที่มีปัญหามาให้คุณแก้นะคะ วันนี้บรรยากาศของคนที่ยังทำงานวันอาทิตย์เนาะทีนี้เรามาดูบรรยากาศของคนที่ ของคนวันจันทร์นะคะ ภาพรวมในเรื่องของดวงการเงินกันบ้างการเงินวันนี้คนวันจันทร์โอเคมากเลยนะ เดินทางแล้วได้เงินได้ทรัพย์นะ ใครที่ได้เลขจากฝันนะคนวันจันทร์นะเลขนี้จะนำพาโชคลาภมาให้คุณแล้วถ้าคุณซื้อลอตเตอรี่ที่จากแผงที่แบบมีการเคลื่อนที่เคลื่อนย้ายคนนั่งวีลแชร์นะคะแล้วก็เข็นขายลอตเตอรี่หรือคนปั่นจักรยานขายลอตเตอรี่คนเดินขายลอตเตอรี่คุณจะได้ลาภตรงนี้นะจากเลขตรงนี้ที่คุณซื้อมานะคะแล้วเป็นเลขมาจากความฝันด้วยนะไม่รู้คนวันจันทร์มีเซนส์หรือเปล่าเพราะดวงการเงินคุณขึ้นว่ามีทรัพย์ได้ทรัพย์นะคะแล้วทรัพย์นั้นมาจากเลขป้ายทะเบียนรถด้วยนะคะแล้วก็ในภาพรวมบรรยากาศในเรื่องของ ดวงความรักนะคะคนโสดวันนี้ยังโสดอยู่นะไม่ได้มีคู่ใดๆนะคะคนวันจันทร์นะคะคนที่บรรยากาศในเรื่องของความรักภาพรวมเนี่ยคนโสดอะไร้คู่วันนี้ไม่ได้มีคู่แต่ถ้าคนที่เป็นคู่รักสามีภรรยาก็มันเหมือนกิจวัตรประจำวันนะคะเป็นรูทีนไม่ได้มีอะไรโดดเด่นนะคะวัฏจักรชีวิตเหมือนเดิมนะคะเช้ามากินกาแฟคุยกันอะไรก็เหมือนเดิมนะคะต่อมาค่ะคนวันอังคาร คนวันอังคารดวงรายวันของคุณนะคะ ประจำวันอาทิตย์ที่ 16 นะคะ แรม 6 ค่ำเดือน 11 วันนี้วันหวยออกเนาะขอให้คุณโชคดีแล้วกันนะคะ คนวันอังคารวันนี้ ภาพรวมบรรยากาศสำหรับคนที่ยังทำงานอยู่นะคะก็ ทำงาน 7 วันเลยแหละ หรือว่าอาจจะได้รับจ็อบในเรื่องของการเข้างานควบกะ หรือว่าเข้า OT ทำ OT แทนเพื่อนนะคะ ก็ไปในทิศทางที่ดวงการงานค่ะ แต่คุณไม่ได้รู้สึกอะไร วันนี้บรรยากาศการงานชิลๆสบายๆ แล้วก็งานที่คุณทำอยู่เนี่ยก็มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จ งานเก่าก็สะสางได้เยอะเชียวแล้วงานใหม่ๆก็เขาเรียกว่าคืองานทำได้สบายอะนะคะ ส่งงานส่งอีเมลทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ การงานไม่ได้มีปัญหาอะไรค่ะ ทีนี้เรามาดูนะคะบรรยากาศในเรื่องของการเงินของคนวันอังคารนะคะ การเงินวันนี้ดีมากๆเลยนะ แต่ว่าเงินของคุณอ่ะมันจะไหลไปกับการท่องเที่ยวเหมือนจะการมีการติดวันเที่ยวอยู่ เที่ยวกลับบ้านหาผู้มีพระคุณนะคะ ก็จะเป็นเกณฑ์ของการใช้เงินตรงนั้น แต่ว่าคุณจะได้กลับมาจากผู้มีพระคุณก็หลายอยู่นะคะ สมมติคุณเอาเงินไปให้ท่าน แต่คุณได้ของกินกลับมาก็มากมายอยู่ ถือว่าวันนี้เป็นวันดีนะคะ เป็นวันดี ดวงอุ้มทรัพย์ ดวงอุ้มเงินนะคะ ลองให้คุณแม่ของคุณหยิบลอตเตอรี่ให้สักใบหนึ่งนะคะ ต่อมาค่ะ ดวงของ บรรยากาศความรักคนโสดมีเกณฑ์พบเจอความรักจากการเดินทางติดต่อประสานงานนะคะ จากการเดินทางพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องเวลาที่คุณเกี่ยวกับเงินเงินเงินทองทองแหละ นั่นหมายความว่าวันนี้ถ้าคุณไปติดต่ออะไรที่เกี่ยวกับการเงินเข้าแบงค์นะคะ ที่ห้างหรืออะไรเงี้ยอาจจะเจอใครสักคนหนึ่งมาสะกิดขอไลน์ก็ได้นะ คนโสดจ๋าอย่ามัวแต่ก้มหน้าก้มตามองเงินอย่างเดียวนะคะ มองด้วยเวลาที่คุณไปตามสถาบันการเงินไปติดต่อพูดคุยไปเรียนหุ้น ไปเรียนเศรษฐกิจไปเรียนอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการบริหารการเงินเรียนบัญชีเนี่ยก็อาจจะพบเจอความรักได้นะคะ ทีนี้ ส่วนคนที่เป็นคู่รักกับสามีภรรยาคู่รักอ่ะเหมือนกับจะมี hang out party กันกับกลุ่มเพื่อนๆในวันนี้ หรือว่ามีการเที่ยวอยู่ในกลุ่มก้อน ก็จะเป็นลักษณะเหมือนการเที่ยวเป็นกลุ่มก้อนก็มีความสุขค่ะ แล้วสามีภรรยาวันนี้เป็นวันที่น่าเบื่อ บรรยากาศเหมือนเดิมเซ็งๆมันเบื่อเบื่อ คือบรรยากาศจะดีแค่ไหนแต่ใจเราเบื่อ ใจเราไม่สนุกนะคะ เพราะฉะนั้นความรักความสัมพันธ์จะดูแบบเซ็งๆหน่อยนะ ต่อมาค่ะ คนวันพุธนะคะ ดวงรายวันประจำวันอาทิตย์ที่ 16 วันนี้เป็นวันที่สลากกินแบ่งรัฐบาลจะประกาศผลแล้วนะ ลุ้นกันนะคะ ใครซื้ออะไรบอกมากนะ คุณวันพุธ คุณวันพุธค่ะ ภาพรวมบรรยากาศสำหรับคนที่ยังทำงานนะ ส่วนคนที่ไม่ได้ทำงานเที่ยวแน่นอนอยู่แล้วนะคะ เอาบรรยากาศของคนที่ทำงานวันนี้ไม่โอเคเลย ระมัดระวังงานผิดพลาดจากความไม่ได้ตั้งใจของเราอะนะคะสำหรับคนที่ยังมีต้องทำงานวันอาทิตย์นะคะ เกิดจากความผิดพลาดนะคะ หรือว่าเกิดจากการเอกสารหายอย่างกระทันหัน แต่สุดท้ายมันจะคลี่คลายได้ มันจะแบบเปรี้ยงเลยอะต้องระมัดระวังช่วงเช้าๆไปจนถึงเที่ยงๆอะค่ะ หลังจากนั้นคุณสามารถแก้ปัญหาได้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะคะ แล้วมันมีเกณฑ์นะว่าคนตกงานอาจจะได้อีเมลนะคะได้อีเมลในวันนี้เพื่อให้เรียกสัมภาษณ์งานเกิดหมายเหตุในเรื่องของการนัดเวลาเกิดขึ้นลองเช็คอีเมลด้วยนะทีนี้เรามาดูบรรยากาศการเงินกันบ้างวันนี้ดูแบบการเงินสมถะเหลือเกินนะคะไปไหนมีเงินนะแต่ไม่จ่ายไม่อยากจ่ายไม่อยากตามใจกิเลสแล้วนะเพราะว่าวันนี้ใจเรารู้สึกแบบไม่อยากจ่ายอะไรเลยอยากเก็บเงินไว้อยากหาลู่ทางการสร้างรายได้มากกว่าอยากค้าขายอยากทำนู่นทำนี่อยากซื้ออะไรก็เหมือนหักห้ามใจในวันนี้นะคะบรรยากาศด้านความรักของคนวันพุธกันบ้างคนโสดพบเจอความรักและมีเกณฑ์ถ้าใครพบเจอความรักในวันอาทิตย์ที่16นี้นะคะคนโสดวันพุธนะบอกได้เลยว่าคนที่เกิดวันพุธจะได้พบเจอเนื้อคู่ค่ะส่วนคนที่เป็นคู่รักวันนี้จะมีความสัมพันธ์ทางกายอย่างลึกซึ้งนะคะแล้วก็อาจจะทำให้แบบเขาเรียกว่ามีการหึงหวงกันเกิดขึ้นบรรยากาศมีความแน่นแฟ้นมากๆคนที่แต่งงานแล้วอยากมีบุตรวันนี้ถ้ามีอาจจะได้รับข่าวดีว่ามีเกณฑ์การตั้งครรภ์เกิดขึ้นหรือว่าถ้าคุณมีความสัมพันธ์ทางกายกันวันนี้นะคะคนที่เป็นครอบครัวแล้วที่แต่งงานแล้วที่รอการมีบุตรก็มีเกณฑ์ตั้งครรภ์เกิดขึ้นค่ะ ต่อไปค่ะ คนวันพฤหัสบดี สวัสดีนะจ๊ะ ดวงรายวันประจำวันอาทิตย์ที่ 16 นะคะ คนที่เกิดวันพฤหัสนะ มาดูบรรยากาศการงานของคนที่เกิดวันพฤหัสกันบ้าง การงานในที่นี้ต้องบอกว่าบางดวงชะตาเขาทำงานเนอะจะพยากรณ์ในกลุ่มของคนทำงานดีกว่า ถ้าคนไม่ทำงานก็ชิลๆสบายๆอยู่แล้วนะคะ บรรยากาศการทำงานวันนี้นะคะ ไปในทิศทางที่น่าเบื่อเบื่อน่าเบื่อเบื่อนะคะ ไม่อยากไปทำแต่ก็จำเป็น คือมันเบื่อไปหมดเลยอะ จริงๆแล้วคุณเบื่องานแล้วด้วย คุณอยากจะลาออกให้มารู้แล้วรู้รอดไป เบื่อมากๆเลย แต่เพราะว่าคุณอยากเก็บเงินให้ได้สักก้อนหนึ่งก่อน บรรยากาศความคิดอารมณ์ของคุณจะเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วในส่วนบรรยากาศในเรื่องของการเงินนะคะ วันนี้จะมีความสุขกับ การซื้อของกินของอร่อยนะคะ คนที่เปิดร้านค้าขายของกินก็จะมีเกณฑ์ค้าขายดี วันนี้จะเป็นวันที่คุณมีความสุขกับการจ่ายเงินเพื่อ กิเลสของคุณเพื่อความสุขของคุณแล้วคุณก็สบายๆนะคะ แถมคุณยังอยากจะซื้อของฝากไปให้ผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยซ้ำไป วันนี้ชื่นมื่นค่ะ วันนี้อิ่มน้ำหนักตัวขึ้นนะคะ หาแต่เรื่องกินทั้งวันเลยค่ะ คนวันพฤหัสนะคะ เรามาดูบรรยากาศในเรื่องของความรักกันบ้าง คนโสดนะคะ ถ้าพบเจอความรักในวันนี้คุณจะได้เจอคนที่มีทรัพย์รวยฐานะดีนะคะ ดังนั้นถ้าคนโสดกำลังคุยมีการตกลงจะเป็นแฟนกัน โอ้ยคนนั้นนะเชื่อว่าอนาคตในการเงินดีมากๆค่ะ บรรยากาศของคู่รักนะคะ คู่รักวันนี้ถ้ามีความสัมพันธ์ทางกายกัน แล้วคุณยังไม่พร้อมตั้งครรภ์ระวังนะคะ มีเกณฑ์การตั้งครรภ์เกิดขึ้นนะคะ ส่วน แล้วคนมีคู่เนี่ยถ้าไม่มีเกณฑ์การตั้งครรภ์ก็จะมีการอุปการะเลี้ยงดูสัตว์จรหรือว่าอยากจะไปซื้อ สัตว์มาเลี้ยงอุปถัมภ์สัตว์เกิดขึ้นนะคะหรือแม้กระทั่งดวงคุณอาจจะได้เกณฑ์ทำบุญใหญ่ในวันนี้นะคะแล้วก็สำหรับคนที่แต่งงานแล้ววันนี้เป็นวันที่คุณอยากพบเจอเพื่อนสามีเพื่อนมาหากันที่บ้านมา hang out ปาร์ตี้มากิน มาสนุกสนานกันร้องคาราโอเกะกันภายในกลุ่มเพื่อนๆของสามีเราของเรากลุ่มเดียวกันอะไรแบบงานเลี้ยงงานสังสรรค์ภายในครอบครัวค่ะ ต่อไป คนวันศุกร์ค่ะ ดวงรายวันประจำวันอาทิตย์ที่ 16 นะคะ คนวันศุกร์นะ วันนี้บรรยากาศการทำงานนะคะ ขอพยากรณ์เฉพาะคนที่ทำงานเนอะเพราะบางคนก็ยังทำงานวันอาทิตย์นะคะ คนที่ไม่ได้ทำงานก็น่าชิลๆอยู่แล้วนะคะ ดวงวันนี้นะคะแบบว่า ตื่นเช้ามาก็ขี้เกียจไปทำงานแล้วอะใช่ แต่ก็ไม่เป็นไรปลุกพลังใจว่าบรรยากาศวันนี้ฉันก็ต้องเดินทาง ฉันก็ต้องทำงานที่รัก แต่ว่าการไปทำงานเนี่ยมันต้องเจอคนที่คุณไม่ชอบ อารมณ์ก็คือเบื่อเบื่อคนไม่ชอบ โดยเฉพาะคนคนนั้นอาจจะเป็นหัวหน้างานคุณเจ้านายของคุณ มันก็แค่เซ็งคน แต่มันไม่ได้เซ็งงาน แต่พอมันเซ็งคนมันก็เลยทำให้งานรวนไปด้วยนะคะ อารมณ์ของคุณจะประมาณนี้ แต่ก็โชคดีที่คุณยังรู้สึกว่าการมีงานเป็นสิ่งที่ดีที่สุด บรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้ ก็ต้องระมัดระวังการปะทะคารมกับเจ้านายนะคะ คนวันศุกร์ มาดูบรรยากาศในเรื่องของการเงินกันบ้าง การเงินในวันนี้นะคะ คิดมากคิดมาย้ำคิดย้ำทำนะคะ ในเรื่องของการเงินที่มันเขาเรียกวิ่งเข้าวิ่งออก เขาเรียกว่าเดือนชนเดือนเลยนะคะ มันก็เลยทำให้คุณค่อนข้างเครียด แต่คุณก็คาดหวังว่าเดี๋ยวการรอคอยข่าวสารเรื่องการเงินอีกสักพักนึงเนี่ยมันน่าจะดีขึ้น เดี๋ยวมันน่าจะมีงานบางตัวเข้ามา หรือว่าใครตอบรับอะไรบางอย่างมันทำให้การเงินของคุณดีขึ้นนะคะ ก็คือเรื่องของการสื่อสารคือการรอคอยข่าวดีนั่นเองนะคะ บรรยากาศวันนี้ คนโสดมีเกณฑ์พบเจอความรักและเป็นเกณฑ์ความรักแบบ เขาเรียกว่าเป็นความรักที่มีความต่าง เขากับเราต่างกัน ต่างที่มาต่างที่ไป ไม่เคยเจอเป็นคนแปลกหน้าแต่เจอกันแล้วตกหลุมรัก ระวังในเรื่องของทางออนไลน์นะคะ อาจจะเจอคนรักทางออนไลน์ แต่ก็ต้องเช็คโปรไฟล์ดีๆนะ ภาพรวมคู่รักวันนี้ก็อยากจะอยู่แต่บ้านไม่อยากใช้เงินนะคะ แต่ถ้าเป็นการใช้เงินก็ใช้เงินกินกันอยู่บ้านนะคะ เป็นความสุขภายใน ความเป็นคู่รักของคุณอยู่หออยู่คอนโดก็ว่าไปนะคะ คนที่แต่งงานแล้ววันนี้อาจจะมีเรื่องของการตัดสินใจใหญ่ในเรื่องของการใช้เงินกับบุตรบริวาร คนในครอบครัวของคุณว่าวันนี้เราต้องแบ่งสรรปันส่วนเนาะว่าเราจะใช้เงินกับการทำอะไรนะคะ นี่คือภาพรวมนะคะของคนวันศุกร์แต่จริงๆแล้ววันนี้มองแล้วน่าจะเป็นวันที่คิดมากของคนวันศุกร์นะคะ ต่อไปค่ะเรามาพูดคุยกันกับคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ คนที่เกิดวันเสาร์ดวงรายวันประจำวันอาทิตย์ที่ 16 นี้นะคะ คนวันเสาร์วันนี้วันที่สลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ เรามาลุ้นความเป็นเศรษฐีของคนวันเสาร์นะคะ เพราะว่าในหลายๆอาจารย์เขาบอกคนวันเสาร์มีโชคนะ เรามาดูกันนะคะ เราจะมาทายกันที่บรรยากาศของดวงการงานนะคะสำหรับคนที่ทำงานนะ คนไม่ทำงานก็คุณก็คงอยู่ในการเที่ยวหรือไม่ก็อยู่บ้านนะคะ ไม่ได้มีอะไรผิดปกติไป คนที่ทำงานอยู่นะคะ คนที่เกิดวันเสาร์วันอาทิตย์เนี่ย ถ้าคุณยังทำงานอยู่วันนี้ก็เป็นวันที่แบบ มีความสุขดีไปทำงานนะคะ ก็เดินทางแล้วก็มีเกณฑ์ในเรื่องของการเดินทางไปทำงาน แบบเขาเรียกว่าบางคนเข้าออฟฟิศแต่มีดีลกับลูกค้าเกิดขึ้นด้วย ดีลในที่นี้คืออาจจะออกเร็วขึ้นเพื่อไปหาลูกค้าพบปะลูกค้าเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็อาจจะทำงานเลิกเร็วนะคะ หรือว่าช้าอะไรก็ตามแต่วันนี้ดวงคุณจะมีเกณฑ์ได้ทำบุญใหญ่ทำงานไปด้วยโอนเงินทำบุญใหญ่ไปด้วย ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศของการทำงานที่ค่อนข้างสบายๆนะคะ แล้วก็เข้าใจวิถีชีวิตเข้าใจความเป็นตัวเราอยู่ดีๆก็ปงเรื่องงานมาซะงั้นนะคะ คนวันเสาร์ บรรยากาศด้านการเงินนะคะ วันนี้รู้สึกว่าต้องมีเกณฑ์การตัดสินใจใหญ่เกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะคะ การเงินที่มันมีเกณฑ์ที่ว่าคุณน่ากังวลใจมากๆ อันนี้แนะนำเลยว่ามันมี2เกณฑ์เกิดขึ้นพอคุณปิดหนี้จบแล้วคุณก็สร้างหนี้ใหม่ทันที ดังนั้นบางดวงชะตาก็จะมีเกณฑ์สร้างหนี้ใหม่เกิดขึ้น ผ่อนของอะไรใหม่เกิดขึ้น เพราะมันเป็นโชคชะตามันกำหนดอะไรไม่ได้อะค่ะ มัน พอเราได้อิสระปุ๊บเราก็อยากจะเข้าสู่ระบบผ่อนอีกแล้ว 0% แบบนี้อยากได้ของตรงนั้นตรงนี้ ทีนี้ถ้าคุณใจแข็งมากพอมันก็คงไม่เกิดการผ่อนในวันนี้ แต่บอกแล้วว่าจะใจไม่แข็งค่ะ ก็น่าจะเป็นเรื่องของการจ่ายเงินเกิดขึ้นนะคะ และบางดวงก็มีเกณฑ์แบบว่าเดินไปเดินมา อ้าว ซื้อแพ็กเกจทำความสวยความงาม ตั้งแต่เรื่องแพ็กเกจเล็กๆ ฉีดผิว ขัดผิวไปจนถึงทำศัลยกรรมนะคะ ต่อมาค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ควรไปห้างนะ บอกไว้ก่อนเลยนะ บรรยากาศเรื่องของความรักนะคะ คนโสดมีเกณฑ์พบเจอความรัก เป็นความรักที่ดี เป็นความรักที่มีทั้งหน้าที่การงานและการเงินที่ดีนะคะ ส่วนคนที่เป็นคู่รักจะมีเกณฑ์อารมณ์หึงหวง บรรยากาศหึงหวงกันเกิดขึ้น หึงแฟนเก่า หึงแฟนคนนู้นคนนี้ ประชด สุดท้ายก็ ตบจูบตบจูบนะ ก็ไม่มีอะไร มันเป็นเรื่องของความหึงหวง ความระแวง แต่ก็ยังรักกันดีอยู่ ลิ้นกับฟันค่ะ ส่วนของความเป็นสามีภรรยา อาจจะเป็นวันกลับของสามี วันกลับของภรรยาที่จะต้องแยกย้าย แยกทางกัน เพื่อที่จะไปทำงานต่างจังหวัดอะไรแบบนี้นะคะ หรือว่าไปเข้ากรมกอง มันจะเป็นเรื่องของการห่างกันเกิดขึ้นนะคะ บรรยากาศจะเป็นประมาณนี้นะคะ แต่รวมๆแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันที่คนวันเสาร์อ่ะ ไม่ควรช้อปปิ้ง ไม่ควรที่จะ เดินไปเพราะจะถูกชักจูงได้ง่ายค่ะ มาดู ในเรื่องของคนวันที่อาทิตย์บ้าง คนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ดวงการงาน บรรยากาศการงานจะเป็นยังไง ดวงรายวันประจำวันที่ 16 ตุลานะคะ โอ้โห วันนี้ทำงานอะไรดีคะ แบบว่าอยากทำนู่น อยากทำนี่ บางทีอารมณ์มันก็พุ่งพล่าน ก็คือฉันมีงานประจำ ฉันอยากทำงานเสริม อยากทำตรงนู้น อยากทำตรงนี้ อยากเรียนไอ้นู่น อยากทำไอ้นี่ เป็นความคิดที่ฟุ้งซ่าน แต่ก็ยังไม่ได้ ลงไม้ลงมือนะคะ อันนี้พยากรณ์เฉพาะคนที่ ภาพรวมเลยดวงงานเลยนะ คนที่ทำงานก็ทำงานอยู่ก็อยากจะมีรายได้เสริมหลายๆช่องทาง คนที่วันนี้ได้หยุดนะคะ อารมณ์ก็คือแบบฉันอยากทำนู่นขายอยากทำ delivery อยากทำนู่นนี่นั่นนะคะ ก็ถือว่าจะเป็นเกณฑ์ของการตั้งโปรเจกต์แต่ก็ยังไม่ได้เริ่มต้นที่จะทำบรรยากาศวันนี้เป็นวันที่คิดเยอะในเรื่องของการจะทำยังไงให้ตัวเองมีเงินมีทองมากกว่า ทีนี้มาดูบรรยากาศในเรื่องของการเงินกันบ้าง บรรยากาศการเงินวันนี้รับรองมีเกณฑ์เสียเงินในเรื่องของการทำศัลยกรรม การแอดมิทการต่อประกันสุขภาพ หรือแม้กระทั่ง เรื่องของสุขภาพของบุตรบริวารก็จะมีเกณฑ์เสียเงินตรงนั้น ซึ่งคุณน่ะค่อนข้างที่จะ มันหลีกเลี่ยงไม่ได้ มันก็มีหน้าที่จะต้องทำแล้วก็เต็มใจ สุดท้ายมันก็เป็น มันเลี่ยงไม่ได้ เหมือนคุณเป็นหัวเรือใหญ่ หรือคุณต้องจ่าย หรือคุณต้องรับรู้เรื่องราว และสุดท้ายการเงินคุณก็ต้องจ่ายนะคะ ก็จะมีส่วนในการจ่ายทุกครั้งไปนะ บรรยากาศจะเป็นประมาณนี้นะคะ แต่ก็อย่างที่บอกค่ะ คุณเป็นคนที่ ถึงแม้จะจ่ายด้วย แต่ก็จ่ายเพื่อความสุขของตัวเอง จ่ายแล้วดูมันคุ้ม คุณค่อนข้างจะคิดมากในเรื่องของการจ่ายในแต่ละครั้ง ว่าต้องดีต้องคุ้ม หรือว่ามันได้ผลประโยชน์ดีไหม หรือมันรักษาหายไหม อะไรประมาณนี้นะคะ ส่วนดวงบรรยากาศความรักนะคะ ของคนที่เกิดวันอาทิตย์ประจำดวงรายวันวันนี้นะคะ คนโสดนะคะ วันนี้ไม่ได้พบเจอความรักค่ะ เพราะว่าค่อนข้างเป็นคนที่มีเหตุมีผลและมีกำแพงที่สูงนะคะ ส่วนคนมีคู่นะคะ วันนี้ความรักชื่นมื่นค่ะก็บรรยากาศคู่รักไปด้วยการแบบเดินเที่ยวชมนกชมไม้ทำงานอดิเรกของคู่ของคุณนะคะ ส่วนสามีภรรยาวันนี้ลบลากับลูกค่ะ ลูกซนลูกดื้อเหลือเกิน หรือว่าลูกอาจจะ นำพาเรื่องน่าปวดหัวมาให้ในวันนี้ ลูกของคุณอายุเท่าไหร่คะ ความน่าปวดหัวก็จะแตกต่างกันตามเลเวลของอายุนะคะ ซนแบบไหนดื้อแบบไหนหรือว่าเกเรแบบไหนวันนี้อาจจะได้รับรู้เรื่องราวสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นนะคะอ่ะนี่คือภาพรวมของคนที่เกิดทั้ง7วันประจำดวงรายวันนะคะ วัน นี่ค่ะเป็นวันอาทิตย์ที่16นะคะ ตุลาคมนะคะ วันนี้เป็นวันคนปีขาลไม่ถูกกับปีวอกซะด้วยสิ เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณมีเพื่อนเป็นคนปีขาลปีวอกเนี่ย วันนี้ก็จะงอนๆกันแหละ มีปัญหากันแหละหรือว่าฝากพูดแล้วไม่เข้าหูแหละวันนี้ค่ะ ก็ฝากไว้ค่ะสำหรับคลิปนี้ดวงรายวันมหานครนะคะ มหานครรายวัน ไว้เจอกันมหานครรายวันในวันจันทร์นะคะ